ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัสมา แซะอาหลี รหัสนักศึกษา 635011156 ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับภาษีเงินได้จากบุคคลธรรมดา ความหมายนะคะก็คือเป็นภาษีทางตรงที่เก็บจากบุคคลธรรมดาที่มีเงินได้ถึงเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษีค่ะ ค่ะ ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็คือ 1. บุคคลธรรมดา 2. ผู้ถึงแก่ความตาย 3. กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง 4. ห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ใช่นิติบุคคลค่ะ ค่ะเงินได้พึงประเมินทั้ง 8 ประเภทก็คือ ประเภทที่ 1 เงินเดือน เงินได้ประเภทที่ 2 ก็คือค่าจ้างทั่วไป เงินได้ประเภทที่ 3 ก็คือค่าลิขสิทธิ์ ทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ เงินได้ประเภทที่ 4 ก็คือดอกเบี้ย เงินปันผล เงินได้ประเภทที่ 5 ก็คือค่าเช่า เช่น ค่าเช่าบ้าน ค่าเช่ารถ แล้วก็เงินได้ประเภทที่ 6 ก็คือค่าวิชาชีพอิสระนะคะค่ะเช่นก็คือนักบัญชีสถาปัตย์ค่ะ เงินได้ประเภทที่ 7 ก็คือค่ารับเหมาทั้งค่าแรงและค่าของค่ะ เงินได้ประเภทที่ 8 นะคะก็คือเงินได้อื่นๆ เช่น คือการค้าขายสินค้าและดาราค่ะ ค่ะ การคำนวณภาษีที่ต้องเสียนะคะก็คือคำนวณภาษีที่ต้องเสียก็คือ จะเท่ากับเงินได้ค่าใช้จ่าย ลบด้วยค่าลดหย่อนและคูณด้วยอัตราภาษีค่ะ การหักค่าใช้จ่ายนะคะ จะมีอยู่ 2 วิธีก็คือ สามารถหักอัตราเหมาได้ 60% 2. หักค่าใช้จ่ายตามจริงค่ะ ค่ะ การหักลดหย่อนจะเป็นไปตามกรมสรรพากรที่กำหนดนะคะ แต่ละปีจะไม่เหมือนกัน แล้วก็อัตราภาษีบุคคลธรรมดาจะอยู่ที่ 5% ถึง 35% ยิ่งเงินได้สูงนะคะ ก็ต้องยิ่งมีต้องเสียมากค่ะ ค่ะ การกำหนดการยื่นแสดงรายการนะคะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจะมีอยู่ 2 แบบ ก็คือภงด 90 คือแบบแสดงรายการเพื่อยื่นเงินเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับรายได้ประเภทที่ 2 และ 8 ค่ะ ถึง 8 ค่ะกำหนดยื่นภายใน 1 มกราคมจนถึง 31 มีนาของปีถัดไปภงด 94 ก็คือแบบแสดงรายการเพื่อยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครึ่งปีสำหรับรายได้ประเภทที่ 5 ถึง 8 ตั้งแต่เดือนมกราถึงมิถุนายนค่ะกำหนดยื่นถึง 1 กรกฎาคม ถึง 30 กันยายนของปีนั้นๆค่ะ ค่ะ ส่วนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็คือพ พพ30นะคะ ก็คือกรณีร้านค้ามีรายได้เพิ่ม 1.5 ล้านบาทต่อปีค่ะ ต้องทำการจดภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะกำหนดภายใน 30 วัน และต้องทำการยื่นแบบภาษีพพ30ภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไปค่ะ การค่าของลดหย่อนภาษีนะคะ ก็คือยกตัวอย่างนะคะ เหมือนว่าถ้าเป็นผู้มีเงินได้ก็คือสามารถลดหย่อนได้ 60,000 บาท หากมีคู่สมรสก็สามารถลดหย่อนได้เพิ่มอีก 60,000 บาท หากมีบุตรก็สามารถลดหย่อนได้ 30,000 ถ้าหากว่าเรามีบุตร2คนขึ้นไป สามารถ ลดหย่อนได้ 60,000 บาท แล้วก็กลุ่มกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ เหมือนว่าดอกเบี้ยบ้านก็คือสามารถลดหย่อนได้ 100,000 บาท แล้วก็กลุ่มเงินบริจาค ถ้าหากว่าเป็นกลุ่มของเงินบริจาคนะคะ ก็คือการศึกษา การกีฬา การพัฒนาสังคม จะสามารถลดหย่อนได้2เท่าของเงินบริจาคจะไม่เกิน 10% ของรายได้หลังหักลดหย่อนค่ะ แล้วก็เงินได้บริจาคทั่วไป ไอ้นั้นตามที่จ่ายจริง แล้วก็ไม่เกิน 10% ของรายได้หลังหักลดหย่อนค่ะ ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ กลุ่มประกันชีวิตและการลงทุนนะคะ คือประกันสุขภาพพ่อแม่จะได้ 10,000 ถึง 5,000 บาทค่ะ ประกันสังคมก็จะได้ 7,350 บาทค่ะ ค่ะ ก็จบเท่านี้นะคะที่ ค่ะไม่ทราบว่ามีคำถามอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะก็มีคำถามนะคะ ใครที่สามารถยื่นแบบชำระภาษีแทนผู้ถึง แทนผู้ถึงแก่ความตายบ้างคะ
ค่ะ ก็เป็นผู้จัดการมรดกแล้วก็ทายาทค่ะ มีคำถามอีกไหมคะ
ค่ะ และหากจ่ายค่าลดหย่อนประกันชีวิตและสุขภาพสามารถลดหย่อนร่วมกันได้เท่าไหร่คะ
สามารถลดหย่อนได้เทียม 100,000 บาทค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
อืม